อืม สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่สุขคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะพบกับสองวากิแสบ Family อีกแล้วค่ะมีพามากินขาหมูค่ะพี่น้อง ขาหมูขาใหญ่ขาโตๆจ้ะพี่น้องค่ะต้มเองค่ะเฮ็ดเองเด้อค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มี ผักแกมผักแกมจะมีอันนี้เด้อค่ะก็มีพริกกระเทียมด้วยจ้ะพี่น้องนี่พริกกระเทียมโรยลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะเพิ่มสีสันค่ะพริกเขียวๆนี่พริกแม่ย่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นปลูก ปลูกหยังก็งามค่ะพี่น้องค่ะแม่ย่า นี่จ้ะพี่น้องโรยลงไปสีสันน่ากินคักจ้ะพี่น้องค่ะผักก็สิมีบักถั่วค่ะบักถั่วก็แม่ย่าปลูกค่ะเบิ่งมดยังติดอยู่ บักถั่วค่ะถั่วพูนิดเดียวค่ะพี่น้องค่ะอันเดียวแล้วก็มาแหวกแนวค่ะพี่น้องค่ะมามากับผักพายจ้ะพี่น้อง <laughs> มีผักพายหน่อยนึงเด้อค่ะพี่น้องค่ะมามาค่ะพี่น้องค่ะมากินขาหมูแซ่บน้ำหวานเด้อจ้ะพี่น้องค่ะเฮ็ดเองจ้ะพี่น้องค่ะแซ่บๆนัวๆตามใจมักมักเปื่อยส่ำใดก็เฮ็ดเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะมากับกระติบข้าวใหญ่ๆคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะมากินแซ่บกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวโซแจ่วก่อน นี่จ้ะพี่น้อง แจ่วส้มค่ะพี่น้องค่ะน้ำหวานเฮ็ดเองจ้ะตัวนี้ นี่ค่ะพี่น้องโอ้ยแจ่วส้มซดก่อน อืม โอ้ยจะจะจะจานนี้ค่ะ นี่ก็น้ำค่ะพี่น้องค่ะ น้ำสดอยู่ข้างหน้าจ้ะ อืม โอ้ยแซ่บค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและฝั่งต่างประเทศมากินกับน้ำหวานเด้อค่ะพี่น้องค่ะขาหมูคำใหญ่จ้ะพี่น้อง คำแรกพี่น้องค่ะ ขอปั่นเขากันจ้ะ <laughs> ปั่นข้าวเหนียวคำใหญ่คำโตๆเด้อค่ะพี่น้อง อืมอืม ขอห้องท้องก่อน อืม มีคากินำเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ขาหมูขาใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องค่ะ ขั้นแรกน้ำหวานขอ กัดหมูนี้เลยเด้อค่ะพี่น้อง เอาแบบสะใจสะใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ นี่สิเปื้อนแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง อืม อืม แซ่บ อืม กระเทียมค่ะ แซ่บค่ะค่ะพี่น้อง นี่จ้า อืม แซ่บ อืม มีถั่วพูนำค่ะพี่น้องค่ะ กินเปื่อนขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง อืม อยากโดนเหรอคะพี่น้องคะ มาให้กินเถอะ อืม นี่ค่ะ <coughs> จำแบบน้ำจิ้มแบบ ช่ำๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ กระเทียม อืมเข้ากัน อืม เปื่อยค่ะพี่น้องค่ะ แฟนน้ำหวานเห็นให้ค่ะพี่น้องค่ะ คนต้มให้แต่เช้าๆคนค่ะกำลังได้ปรุง ตอนนี้ประมาณเที่ยงค่ะปรุงแต่เช้าๆแปดโมง อืม สะใจ สอแฟนหวานตักกินเลยค่ะพี่น้องค่ะขาหนึ่ง แซ่บคัก อืม ผักพายค่ะ มัก ว่าสิกินข้าวกับหยังต้องมีผักค่ะพี่น้องค่ะกินข้าวกับหยังก็สั่ง นะคะพี่น้องคะคากิแบบนี้ค่ะพี่น้องอืม อืม อืม คำใหญ่จ้ะ ส่วนน้ำพะโล้ค่ะ โอ้ยนัวค่ะ นัวหวาน โอ้ยพอดีค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวนี่บ่ได้แตะเลยค่ะ บักถั่วหวานหวานค่ะพี่น้อง อืม อืม เมนูถูกใจเด็กอ้วนค่ะพี่น้องค่ะถูกใจค่ะ อืม เต็มปากเต็มคำ <laughs> อืม ใส่เขากันค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งเขาจ่อนี่พร้อม สองไม้สองมือค่ะพี่น้องค่ะเต็มไม้เต็มมือ อืม เด้งๆค่ะพี่น้องคะ เปื่อยแบบพอดีค่ะ มันมักแบบนึบๆนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแซ่บ นี่จ้าแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง งานตรงขามเพื่อเปิดเพลงเนาะแบบนี้ อืมแซ่บคักค่ะ อืม เอ็นมันค่ะพี่น้อง ถ้าเปื่อยบ่แห้งเอ็นบ่หลุดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืม แซ่บคักจ้ะพี่น้องคะเบิดเรียบร้อยจ้ะ อืม ผ่านจ้ะพี่น้องผ่านคัก สมใจอยากค่ะพี่น้องค่ะ มีอีกอยู่ค่ะพี่น้องคะในหม้อค่ะ แต่พอแล้วค่ะพี่น้องค่ะอิ่มคักอีหลี กินผักไปเลยเนาะจ้ะพี่น้อง อืมเข้ากันแฮงเลยเนี่ย <coughs> เข้ากันว่าซั่น เข้ากันแฮงค่ะพี่น้องค่ะ แจ่วก็แซ่บผ่าน จะสดกันค่ะพี่น้องค่ะ อืม สดแจ่ว เสียดายผักค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> สิผ่านเบิดก่อน แซ่บค่ะพี่น้องคะยังแต่แจ่วค่ะบัดนี้ค่ะก็พริกเหลือหน่อยเดียวค่ะพี่น้องคะจากที่มันเต็มๆนะคะพี่น้องคะแซ่บสะใจคักจ้าพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้วันจนจบเด้อค่ะพี่น้องคะแซ่บคักค่ะพี่น้องคะขอบคุณทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้จนจบเด้อค่ะพี่น้องคะแซ่บคักค่ะพี่น้องคะ